ไม่ว่าโอกาสจะเล็กหรือว่าโอกาสจะใหญ่นะคะ เราก็จะหยิบยื่นความช่วยเหลือและให้โอกาสกับผู้พิการหรือว่าเพื่อนร่วมโลกทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาจากบริษัท มิตซูบิชิ มอเตอร์ ประเทศไทยจำกัดนะคะ ร่วมมือกับมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมนะคะ มาเยี่ยมชมเพื่อนๆผู้พิการนะคะ ที่อยู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ในเมื่อ ห้า ปีก่อนนะคะ เราเข้าโครงการมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบสี่ คราวนี้ก็จะมีมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมอะค่ะ ก็มาเสนอโครงการใหม่ในส่วนของมาตรา สามสิบห้า นะคะ ตอนนั้นเนี่ยเมื่อ ห้า ปีที่แล้วอะค่ะ เราก็ยังไม่รู้จักโครงการนี้มาก่อน คราวนี้พอเราได้รู้จักโครงการนะคะ เราเริ่มนะคะ try out ก็คือเริ่มทดลองนะคะ ก็ครึ่งหนึ่งของจำนวนผู้พิการของเราก็คือ สามสิบ ท่านนะคะ พอเรามาเยี่ยมชมแล้วเราก็รู้สึกประทับใจมากๆ เพราะว่าผู้พิการได้มาสร้างคุณประโยชน์ทางสังคมนะคะ ให้กับหน่วยงานราชการ รพสต โรงพยาบาล หรือว่าโรงเรียนนะคะ แล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆ ก็ประทับใจในผู้พิการของ มิตซูบิชิ มอเตอร์นะคะ
งานที่ได้รับมอบหมายจากเจ้าหน้าที่นะครับ ผมได้ช่วยภารโรงตัดแต่งกิ่งต้นไม้ ตัดหญ้ากวาดหญ้าอย่างเนี้ยครับทำความสะอาดทุกอย่างครับในสำนักงาน รายได้ที่ได้มานะครับ ส่วนหนึ่งก็ส่งน้องเรียนหนังสือครับ ตอนนี้อยู่ม หก แล้วครับ น้องจะเรียนต่อครับ ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะครับ ที่ได้สนับสนุนผมนะครับ
น้องทำงานได้ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็น้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้พิการหรือว่าผู้ด้อยโอกาสในตำบลนะครับ ผมหวังว่าในโอกาสต่อไปนะครับ เราคงจะได้รับความร่วมมือจะได้รับโอกาสส่งต่อให้กับผู้พิการในตำบลบ้านเป้าต่อไป
ตั้งแต่ได้คนพิการเข้ามาช่วยทำงานนี่นะคะ รู้สึกว่าสถานที่หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยดูดูสวยงามขึ้นเป็นระเบียบ แล้วก็แบ่งเบาภาระของแม่บ้านนะคะ รู้สึกว่าศูนย์เด็กเนี่ยภาระงานเนี่ยจะเบาบางขึ้นเยอะเลยค่ะ
Feedback ที่เราได้รับกลับมาค่อนข้างดีมาก เขาเป็นกำลังหลักให้กับครอบครัวนะคะ แล้วก็ทำให้ทางบริษัทนะคะรู้สึกว่าอยากจะสนับสนุนโครงการนี้ต่อไปนะคะ ทั้งทางผู้บริหารเองนะคะ ก็ใส่ใจแล้วก็ให้โอกาสกับผู้พิการเป็นอย่างมากค่ะ